ดิฉันกลับมาจากโรงเรียน หลังจากที่เรียนจบชั้นม หก แล้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพัดนะคะ ตอนนี้อายุ สิบแปด ย่าง สิบเก้า แล้ว และดีใจมากๆ ที่กำลังจะเข้ามหาลัย และอนาคตที่ดี พร้อมกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ดิฉันต้องไขว่คว้าและเรียนรู้เอาไว้ หลังจากที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ดิฉันก็กลับมาบอกแม่กับพี่สาวที่เป็นครอบครัวของดิฉัน แต่เดี๋ยวค่ะ มีอีกคนหนึ่ง ก็คือพี่เทิด พี่เขย ซึ่งเป็นผู้ชายคนเดียวของบ้านนี้เลยก็ว่าได้ ตั้งแต่ดิฉันได้รู้ว่าพ่อกับแม่แยกทางกัน แม่ก็ดูแลดิฉันกับพี่สาวมาตั้งแต่เล็กๆ ซึ่งตอนนี้พี่แพทพี่สาวของดิฉันก็ ยี่สิบห้า ปีเต็มแล้ว เธอมีครอบครัว แต่ก็ไม่ทิ้งเราไปไหน จึงให้สามีซึ่งเป็นพี่เขยของดิฉันมาอยู่ที่บ้าน พี่เทิดทำงานเป็นข้าราชการแห่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีอายุแล้ว แต่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แค่สามสิบต้นๆเอง ดังนั้น พี่เทิดจึงเปรียบเสมือนพี่ชายคนหนึ่งของดิฉันเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่พี่เทิดกับพี่พัดแต่งงานกัน ก็เกือบสี่ปีแล้ว เขาเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเลย และเมื่อกลับมาถึงดิฉันก็บอกแม่และก็พี่สาว ทั้งสองคนดูดีใจมากที่ดิฉันเรียนจบ แต่ว่า สิ่งที่ดิฉันกำลังบอกกับแม่นั้น แต่แม่กลับไม่เคยที่จะยินยอม ให้ฉันเข้าไปเรียนต่อในกรุงเทพเลย ถึงบ้านของเราจะไม่อยู่ไกลกรุงเทพมากนัก แต่แม่ก็เป็นห่วง กลัวความปลอดภัย แม่ไม่ยอมหรอกนะ จะไปอยู่ได้ยังไงผู้หญิงตัวคนเดียว รู้ไหมว่าที่นั่นมันอันตรายมากแค่ไหน แม่คะ แต่แพทโตแล้วนะคะ และพัดเองอ่ะ ก็กำลังจะเรียนต่อ ถ้าไม่เข้าไปเรียนในกรุงเทพ จะมีอนาคตอะไรดีล่ะ ที่อยากมีอนาคตดี จะเรียนที่ไหนมันก็ไม่สำคัญหรอก แม่ว่าพัดอยากไปเที่ยวมากกว่า แม่ แต่พัดโตแล้วนะคะ ปีนี้ก็สิบเก้าแล้ว ปีหน้าก็ยี่สิบ พัดต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แม่จะให้พัดอยู่แต่ที่บ้านได้ยังไงกัน แต่เราเป็นผู้หญิงนะพัด แม่เป็นห่วง ไม่รู้ล่ะ ถ้าพัดไปกับเพื่อนแม่ก็จะยอม แต่นี่ไปคนเดียว แม่ไม่ให้ไป แม่ยืนกังขา และยืนยันว่าจะไม่ให้ดิฉันไปเรียนต่อในกรุงเทพ ทำให้ตอนนี้ดิฉันคิดหนักมาก เกือบสามทุ่มดิฉันก็ยังนั่งอยู่หน้าทีวี แต่ไม่ได้เปิดทีวีหรอกนะคะ มองแค่ถูโทรศัพท์เล่นๆ จนเสียงประตูบ้านเปิดเข้ามาก็เป็นพี่เทิด อ้าวพัด ทำไมยังไม่นอนอีกล่ะ ดิฉันรีบลุกขึ้นทันที พี่เทิดเพิ่งกลับเหรอคะ ทำไมวันนี้กลับค่ำจัง งานพี่เยอะนะ แล้วทำไมคิดอะไรอยู่เหรอ พี่เทิดเปรียบเสมือนพี่ชายคนหนึ่งนั่งข้างๆ ก็ตอนนี้พัดเรียนจบแล้วนะคะ ดีจัง แล้วคิดไว้หรือยังว่าจะเรียนต่อที่ไหน คิดไว้แล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะคะ ในเมื่อที่ที่อยากไป แต่แม่ไม่อนุญาต อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง พี่คิดว่าอะไร ทำไมน้องของพี่ถึงต้องมานั่งเหงาแบบนี้ ไง อยากไปเรียนต่อที่ไหนล่ะ กรุงเทพใช่ไหม พี่เทิดเป็นคนเดียวเลยนะคะ ที่รู้ใจหนูทุกอย่าง แล้วพี่ช่วยหนูได้หรือเปล่าล่ะคะ ทำไมจะช่วยไม่ได้ล่ะ แล้วพัดอยากไปเรียนต่อที่ไหน ในกรุงเทพใช่ไหม ค่ะ แต่แม่ไม่อนุญาต ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพี่จะทำให้คุณแม่อนุญาตเอง ไม่ต้องกังวลนะ ไปนอนได้แล้ว พี่เทิดทำได้จริงเหรอคะ พี่บอกว่าได้ก็ได้สิ ไม่เชื่อใจพี่เหรอ เชื่อใจค่ะ งั้นหนูไปนอนก่อนนะคะ คำพูดและคำมั่นใจของพี่เขยทำให้หนูดีใจมากๆ และมั่นใจว่าเขาต้องทำได้แน่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวิธีไหน เช้าวันต่อมา แม่ก็มายืนมองหน้าดิฉันในช่วงเที่ยง แม่คะ ทำไมยืนกอดอกแบบนี้ล่ะ นี่มันวันหยุดนะคะ แม่อย่าลืมสิว่าหนูปิดเทอมแล้วนะ จ้าแม่รู้ แต่เล่นไม้นี้กับแม่ คิดเหรอว่าแม่จะไม่ยอม แม่พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ ก็เป็นเทิดหรือเปล่าล่ะ มาขอให้พัดไปเรียนต่อที่กรุงเทพ จริงเหรอคะ อืม เทิดเขารับปากแล้ว ว่าเขาน่ะ จะไปดูแลหนูเอง และพี่เทิดทำไมต้องดูแลหนูด้วยคะ และที่ทำงานล่ะ ก็อย่างนี้ เดือนหน้าน่ะ เทิดจะไปประจำการอยู่ที่กรุงเทพพอดี งั้นลูกน่ะ ก็ไปอยู่กับพี่เขาเลย แล้วพี่แพทล่ะ พี่แพทต้องย้ายงานด้วยเหรอ ยายแพทนะ เคลียร์งานที่นี่อีกสี่ห้าเดือนถึงจะตามไป ลูกนะ ไปอยู่กับเทิดเขาก่อน เดือนหน้านี้แล้วนะเตรียมตัวด้วยล่ะ หนูดีใจมากๆเลยที่แม่อนุญาต และในที่สุด หนูกับพี่เทิดก็ได้เดินทางไปล่วงหน้าก่อน ตอนนี้ทุกอย่างมันสะดวกสบายไปหมด การที่เป็นตัวของตัวเองไม่อยู่ในกรอบของบ้าน มันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง หนูเดินวนดูรอบๆที่บ้านพักของพี่เขย พี่เทิดคะ บ้านก็หลังไม่เล็กเลย สบายมากเลยค่ะ ถ้าสบายก็อยู่ที่นี่ต่อไปเถอะ ไม่ต้องย้ายออกหรอก แต่เกรงใจนี่คะ ไม่ต้องพูดว่าเกรงใจเลย พี่รู้ถ้าทัดย้ายออกนะ พัดไม่ได้เกรงใจพี่ แต่อยากมีอิสระมากกว่า ซึ่งมันไม่ได้ พี่เทิดนะพี่เทิด สุดท้ายพี่ก็เหมือนพ่อคนหนึ่ง หนูประชดประชัน ทำให้พี่เทิดมา และเอามือเขกที่หัวของหนูเบาๆ เพื่อเป็นการเอ็นดู แต่เราสองคนก็เล่นกันแบบนี้ และสนุกมากๆ ในที่สุดพี่เทิดก็พาหนูออกมาทานข้าวข้างนอก ซึ่งเป็นห้างดังที่หนูไม่เคยมาเลย ทุกทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเป็นความฝัน และหนูอยากให้มันเป็นความจริง คือการอยากอยู่คนเดียว และใช้อิสระ แต่ใครจะรู้ว่าการอยู่กับพี่เทิดก็เหมือนมีอิสระมากยิ่งขึ้น พี่เขาทำตามใจหนูทุกอย่าง ไม่ขัด ไม่อะไรเลย พี่เทิดรู้ไหมคะ นี่ถ้าพี่แพทตามมาเนี่ย หนูคงไม่ได้เป็นอิสระขนาดนี้ เดือนหน้าจะเข้ามหาลัยแล้ว หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ พูดแล้วต้องทำให้ได้ด้วยล่ะ เดี๋ยวแม่จะมาเฉ่งหัวพี่เอา โทษฐานไม่ดูแลน้องคนนี้ นา หนูไม่ให้พี่ลำบากหรอกนา หนูเอามือไปเขย่าแขนพี่เทิดพี่เขยเบาๆ ก่อนที่เราจะเล่นกันสนุกสนานเหมือนเดิม ทุกครั้ง หนูเคยคิดนะคะ ว่าถ้าสามีของหนูได้แบบพี่เทิดก็คงดี ความดูแลเอาใจใส่ ในฐานะสามีภรรยาของพี่เทิดกับพี่แพทพี่สาวหนูนั้น มันดูลึกซึ้งมากๆ ถึงพี่แพทกับพี่เทิดจะอายุห่างกัน ประมาณหกปี แต่ก็เหมือนกับพี่เทิดเป็นพี่ชายพี่แพทคนหนึ่งเลย ทั้งดูแลเอาใจใส่ และทั้งเป็นสามีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันได้ หนูล้มตัวลงนอนที่โซฟา และพี่เทิดก็มานั่งข้างๆในช่วงค่ำ ทำไม ถอนหายใจแบบนี้เหนื่อยหรือไง ก็นิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้เที่ยวสนุกมากแล้ว ต่อไปก็ตั้งใจเรียนล่ะ โอเคค่ะ คุณพ่อ นี่แน่ พ่ออีกแล้วนะ คำก็พ่อสองคำก็พ่อ ถ้าพี่เคร่งขรึมขึ้นมา เรานะ่ะ จะไม่มีที่ยืนนะรู้เปล่า โธ่พี่เขยคะ หนูพูดแบบนี้ และเสียงออดอ้อนทำให้พี่เทิดหันมายิ้ม เรียกพี่ก็พอ ค่ะ พี่ชาย บอกให้เรียกพี่ก็พอไง ค่ะพี่ หนูออดอ้อนกลับ และไปซบที่ไหล่ของพี่เทิดอย่างไม่รู้ตัว และเขาก็นิ่งไป ทำให้หนูรีบผละออกทันที เออ พี่เทิด หนูขอโทษนะคะ พอดีลืมตัวไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอก พี่กับพัด สองคนก็สนิทกันมาตั้งนานแล้ว ทำแค่นี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลย อีกอย่าง แพทก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย ไม่เห็นต้องคิดอะไรมากนี่ หนูหันไปทำสายตาซึ้งใส่พี่เทิดทันที พี่พูดแบบนี้หมายความว่า พี่ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละ เราสองคนจะทำอะไรจะคิดอะไร ถ้าเราไม่พูด คนอื่นก็ไม่รู้ ถูกไหม พี่เทิด หนูพูดเพียงเท่านั้น ในขณะนี้เราสองคนก็เป็นมากกว่าพี่เขยกับน้องเมีย ความสุขมันเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว ความเหงาและความเงียบ มันก่อให้หัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ของหนู โลดแล่นไปไกล และทำผิดต่อพี่สาว ได้เป็นครั้งแรก หรืออาจจะเป็นครั้งสุดท้าย อันนี้ก็ไม่คาดคิดได้ จนในที่สุด มันก็เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า จนพี่สาวของหนูย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ จนหนูต้องยอมถอยห่างออกในที่สุด และยอมรับความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นมาครั้งหน้า เพราะความผิดของตัวเองในคืนวันเหงาๆที่ผ่านมา